สวัสดีค่ะ อี พี นี้เตยอยู่บ้านนะคะ พอดีช่างไฟอ่ะเพิ่งมาติด Tesla Wall Charger Gen สาม แบบเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ อี พี นี้นะคะเลยจะมาแชร์ให้คร่าวให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ
ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะคะ
อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะติด Wall Charger ได้เนี่ยเราต้องเตรียมระบบไฟฟ้าที่บ้านให้พร้อมก่อนนะคะไปดูมิเตอร์หน้าบ้านก่อนค่ะว่าเป็นขนาดเท่าไหร่ ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยควรเป็นมิเตอร์ สามสิบทับหนึ่งร้อย ค่ะ จะเป็น หนึ่ง เฟสหรือ สาม เฟสก็ได้นะคะ บ้านเตยเนี่ยเดิมจะเป็นมิเตอร์ สิบห้าทับสี่สิบห้า หนึ่ง เฟสค่ะ ซึ่งจะมี สอง วิธีให้เลือก หนึ่ง เป็นมิเตอร์เป็น สามสิบทับร้อย หนึ่ง เฟส จะเป็นแบบ ที โอ ยู หรือเป็นแบบปกติก็ได้ค่ะ ถ้าเป็น ที โอ ยู ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ อ่า mark ไว้นิดนึงนะคะ ที โอ ยู คืออะไร ที โอ ยู ก็คืออัตราใช้ไฟตามช่วงเวลานะคะ คือเนี่ยจะชาร์จถูกกว่ากลางวันนั่นเองนะสำหรับส่วนของบ้านเตยเลือกเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือมิเตอร์ ที โอ ยู สาม เฟสขนานกับมิเตอร์เดิมค่ะ ซึ่งแบบนี้ใช้ได้เฉพาะของ พี อี เอ และนอกพื้นที่กทมเท่านั้นนะคะ ผลหลักที่เลือกแบบนี้นะคะ ก็คือ สาม เฟสเนี่ยชาร์จเร็วกว่า ชาร์จตอนกลางคืนถูกกว่า แล้วอนาคตมีแผนว่าจะเปลี่ยนรถที่บ้านนะเป็น EV ทั้งหมดด้วยค่ะ เลยเลือกแบบนี้มานะคะ เรื่องขั้นตอนในการติดตั้งมิเตอร์เครื่องที่สองนะคะ อย่างแรกเลยไปที่ พี อี เอ ใกล้บ้านค่ะ และยื่นเรื่องขอขนานมิเตอร์ ที โอ ยู หลักฐานที่ใช้นะคะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านบ้านที่เราจะติดตัว charger นะคะ สาม หลักฐานผู้ครอบครองรถค่ะ ไม่ได้รถสามารถใช้ใบจองได้ค่ะ จากนั้นมาเดินระบบไฟฟ้าที่บ้านโดยตั้งตู้เบรกเกอร์ไว้บริเวณจุดที่เราจะตั้ง wall charger ค่ะสายไฟมารอที่บริเวณมิเตอร์หน้าบ้านค่ะนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไฟฟ้านะคะ เพื่อเข้ามาตรวจสอบระบบ ซึ่งสเปคต่างๆเนี่ยให้คุยกับช่างไฟฟ้าก่อนที่จะทำการติดตั้งนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะแนะนำให้บอกกับช่างที่จะมาเดินสายไฟให้เราให้ติดต่อกับช่างที่การไฟฟ้าโดยตรงนะคะ ที่สามหลังจากที่ช่างไฟมาตรวจระบบเสร็จนะคะเขาก็จะแจ้งให้เราไปชำระเงินที่การไฟฟ้าค่ะ ก็จะมีช่างมาติดมิเตอร์ให้ที่บ้านแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราติดมิเตอร์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะโทรไปกริ๊งกร๊างบอกช่างให้มาติด wall charger ที่บ้านได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งนะคะ ช่างก็จะมาติด อาร์ ซี ดี Breaker ค่ะ ต่อจากเบรกเกอร์ที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็ต่อสายไฟ wall charge ตามคู่มือค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ช่างเข้ามาติด wall charger ค่ะ ใช้เวลารวมๆประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนคร่าวๆก็จะมีการกำหนดจุดติดตั้งนะคะ ติดตั้งตู้ wall อาร์ ซี ดี Breaker และ wall charger ค่ะ มีการเดินสายไฟฟ้านะคะ แล้วก็วัดค่าทางไฟฟ้าค่ะ หลังจากทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอ on เบรกเกอร์ทั้งหมดไฟจะขึ้นที่ wall charge เป็นสีแดงค่ะ ตรงนี้จะยังชาร์จไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าดูในรูปจุดบนสุดนะคะ จะมีไฟสีแดงขึ้นอยู่นะคะ เราต้องไปทำการ set up ในโทรศัพท์ก่อนค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ในคู่มือค่ะ เพื่อให้โทรศัพท์ของเรา sync กับเครื่อง charger ค่ะ Connect Wi-Fi ค่ะ พอ Connect เรียบร้อยนะคะ เข้าเบราว์เซอร์ค่ะ กด หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเก้าสองจุดหนึ่ง ค่ะ เพื่อเข้าไป set up เครื่องชาร์จของเราค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ เช่นกระแสไฟสูงสุดนะคะ เราตั้งไว้ที่ สามสิบสอง แอมป์ค่ะ มีการตั้งค่าสายดินค่ะ การอนุญาตให้รถคันอื่นมาชาร์จที่ wall charge ของเราได้ไหมค่ะ ซึ่งในจอเนี่ยของเตยตั้งเป็นชาร์จได้ทั้งหมดค่ะ หลังจากเรา set up ค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่ wall charger เลยค่ะ เขาจะขึ้นไฟสีเขียวนะคะ จุดบนสุดนี่จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนก็สามารถใช้งาน wall charge ได้เลยค่ะอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองชาร์จจริงกันดูนะคะ อันนี้เป็นการชาร์จครั้งแรกของที่บ้านนี้เลยนะคะ
นี่นะคะ ก่อนชาร์จแล้วก็กดปุ่มนี้นะ เราก็จะเปิดมาแบบนี้ค่ะ ไฟสีฟ้าอ่อนก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เสียบไปได้เลย นี่ค่ะ ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเองเนี่ยค่ะ ก็คือชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้จะพาไปดูหน้าจอข้างหน้านะคะ
ที่หน้าจอไฟเข้า สิบเอ็ด กิโลวัตต์ค่ะ ของเราเป็น ที โอ ยู นะคะ ก็จะชาร์จกลางคืนเป็นหลักนะคะ ซึ่งเซตค่าให้ชาร์จตอนกลางคืนได้ค่ะ ตกหน่วยละ สอง บาทกว่าๆค่ะ ชาร์จเต็มรอบนึงก็จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ทีนี้นะคะ การติดตั้ง Tesla Wall Charger Gen สาม ก็ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้าอีกครั้งนะคะ ว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่เนาะ ใครที่ชอบคลิปเกี่ยวกับ Tesla แบบนี้นะคะ กด subscribe ไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเตยมีอะไรดีๆ มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็จะมาแชร์ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ